โซนิกนายจะกลายเป็นสไปเดอร์แมน เริ่มจากเปลี่ยนสีของตา แล้วก็ทรงผมซะหน่อย ทรงนี้แหละเท่เลย และในที่สุดสไปเดอร์แมนน้องใหม่ก็ปรากฏขึ้นในจักรวาลแห่งฮีโร่ เราจะทำหน้ากากจากผ้าสีแดงแบบนี้ โอ้โห แปลงโฉมเสร็จเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นนะฉันจำได้ว่าฉันชื่อปีเตอร์พาร์เกอร์นี่นะ โอ้ เจ้าแมวน้อย ฮ่าฮ่าเสร็จฉันละ ขโมยอ๋อ เอากระเป๋าฉันคืนมา ช่วยด้วยโอ้ไม่ โจรไปไหนแล้ว ทางนั้นน่ะเดี๋ยวผมช่วยเองนะหยุดนะนายหนีจากฉันไปไม่ได้หรอกฮึบนี่นะ <laughs> ล้มซะแล้ว คุณตำรวจมาแล้วจ้า ขอบใจมากนะสไปเดอร์แมน คนชั่วก็ต้องโดนลงทัณฑ์แล้วล่ะ
Thank you.
แสงอะไรอยู่ในนั้นกันน่ะเรามาดูสิว่าใยแมงมุมพวกนี้ไว้ทำอะไร ตุ๊กตา ต้องแต่งตัวซะหน่อย เราจะทำชุดสูทคอเต่า แล้วก็ตัดกางเกงกำมะหยี่ได้เลย สวยดีอะ
Wow.
แล้วก็ใส่ฮู้ดได้เลย รองเท้าธรรมดาใช้ไม่ได้เราจะต้องใช้รองเท้าบัลเล่ต์เธอดูสวยแล้วก็งดงามจริงๆ เธอสามารถเคลื่อนไหวได้เงียบเชียบมากเลยบอกเลยนะว่าพลังของแมงมุมนั้นช่างเหลือเชื่อจริงๆทุกคนในเมืองนิวยอร์กชอบเธอ อ๋อ งานใหม่มาแล้วเจ้าเหมียวขึ้นไปทำอะไรบนนั้นอีกแล้ว แมวหนูอยู่ข้างบนน่ะ
Huh? Let's go.
ได้เลยเดี๋ยวฉันขึ้นไปดูให้ ช่วยด้วยค่ะมานี่จะแมวเหมียวฉันช่วยเองนะ เอาละได้แล้วนะขอบคุณ
Yay!
ขอบคุณมากนะคะ รู้สึกเหมือนอีกฝั่งหนึ่งต้องการความช่วยเหลือนะ แต่แล้วประตูมิติลึกลับก็เปิดออกทำให้สไปเดอร์วูแมนท่องไปโลกต่างมิติอะ
Hey!
ที่นี่คือโลกที่สามารถเห็นมิติต่างๆได้ไม่จริงนะสไปเดอร์แมนงั้นก็ไม่มีใครรู้นะสิว่าฉันมีตัวตนอยู่ นั่นใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ฮะไม่จริงนะ นายเองเหรอ ทั้งสองหลงรักกันแล้วตอนนี้เรามีซูเปอร์ฮีโร่สองคน และการผจญภัยครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้ว เบบีน้อยหน้าเธอคุ้นๆนะ ว้าวมีผ้าอ้อมลายสไปเดอร์แมนด้วยเหรอเนี่ย ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะมีผ้าอ้อมสีชมพูแล้วก็ฟ้าอ๋อมีตั้ง3คนเลยเหรอเจ๋งสุดๆไปเลยสไปเดอร์แมนกำลังให้กำลังใจภรรยาของเขาอยากจะเห็นลูกๆแล้วหรือยังคะเอ้ยตื่นเต้นจังเลยคุณทั้งสองคนได้ลูกแฝด3คนเลยค่ะ โอ้น่ารักจริงๆเลย อ๋อเกือบลืมเลยค่ะคุณแม่ฉันนั่งนะคะที่รักคะเราได้กลายเป็นพ่อแม่คนแล้วสไปดี้อุ้มลูกๆเอาไว้และสไปเดอร์แมนก็พาคุณแม่และคุณลูกกลับบ้านยินดีด้วยนะคะ
Bye.
รู้สึกจะมีตลับแป้งเหลืออยู่นะเนี่ย ตุ๊กตาของเราเนี่ยชอบส่องกระจกอยู่ตลอดเวลาเลย เราจะวาดลายใยแมงมุมจากนั้นก็ติดตัวเลขลงไป
Cloudy skies with flurries today. We can expect.
คุณแม่กำลังกินฮอทดอกอยู่เธอกินตั้งหนึ่งสองแล้วไม่น่าเชื่อว่าท้องของเธอจะเก็บของได้เยอะขนาดนี้เธอเนี่ยหิวจัดจริงๆเลยนะ <laughs> ก็ฉันต้องใช้พลังงานไปท่องโลกต่างมิตินี่นะ <laughs> แต่ว่าฉันเองก็ต้องทำตัวให้แข็งแรงเหมือนกันนะ
Uh-huh.
นายมาดูสิ เอาล่ะตัวเลขจงออกมา <laughs> ปีเตอร์นายจะทำอะไรกันนะ ไม่จริงนะเครื่องนี้มันเสียแล้วแน่เลย <laughs> นายเองเหรอ น้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะต้องแคร์เลย นี่นะ แบ่งครึ่งลูกบอลคริสต์มาส แล้วติดทั้ง3อัน แล้วก็ใส่ฟองน้ำด้านใน ติดลวดข้างๆเลย ทีนี้ก็จะต้องตกแต่งด้วยแมงมุมแล้วก็ใยแมงมุม เบบีน้อยของเราก็ต้องการที่ส่วนตัวในการหลับ โอ้แย่แล้วสิ นี่พวกเราลืมซื้อเปลนอนหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันไปหาของก่อน เปลนอนใช่ ไม่แบบนี้ไม่เอา อันแรกไม่เข้ากับเราเลยเฮ้ออันที่สองเป๊ะเลยฮะ คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆชอบเปลนอนนี้มากเลย <laughs> เด็กๆเล่นด้วยกันแล้ว เราจะระบายสีให้เป็นสีแดง น้ำฝาออกเลย ครัวซองและของอร่อยๆอยู่ในนี้นะ นี่คือกล่องข้าวกลางวันไงสไปเดอร์แมนอยากจะมาเซอร์ไพรส์ภรรยาของเขาซะหน่อย เอาละเปิดตาได้เลยเซอร์ไพรส์ว้าว ปิกนิกแสนโรแมนติกเหรอ มาพักเบรกจากเรื่องราวแสนวุ่นวายกันก่อนนะ
Mm.
อ๋อเดี๋ยวมีอีกอะ ดอกไม้สำหรับเธอ
Wow.
อ๋อดอกเนี้ยฉันชอบมากเลย แล้วฉันก็เอาของกินมาด้วยนะน่าอร่อยจัง โอ้ไม่ฝนตกแล้วนี่นะ ไปเร็ว ไม่เป็นไรฉันมีแผนสำรองสไปเดอร์แมนทำร่มจากใยแมงมุมขึ้นมา อะไรอะไรก็ไม่สามารถขัดขวางความโรแมนติกของเราได้
Yes.
เราจะต้องใช้ Simple Dimple แล้วติดฝาจุกพลาสติก จากนั้นก็ทากาวแล้วก็โรยด้วย glitter ใส่หน้ากากเข้าไปเลย ที่รักจ๋าเดี๋ยวฉันจะไปธุระแป๊บหนึ่งนะยังไงช่วยดูแล baby น้อยด้วยล่ะ อ๋อได้เลย
Bye.
ไม่เคยทำมาก่อนเลย ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแต่ ก็เหมือนจะมีอะไรผิดปกติขึ้นมาแล้ว พ่ออ้อมอยู่ไหน เหม็นชะมัดเลยต้องใส่หน้ากากซะแล้ว โอเคไว้ตรงนี้นะเย้เรียบร้อยแล้ว แต่พอคนแรกเปลี่ยนผ้าอ้อมเสร็จแล้ว <laughs> ดูเหมือนอีกคนก็อยากจะเปลี่ยนมั่งอะ เอ้ยไปพิทักษ์โลกเนี่ยยังง่ายกว่าเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กซะอีก เราจะมาทำเครื่องปั่นเลย แล้วก็ติดหลอดพลาสติกใส จากนั้นก็ติดด้วยกระดาษโฟม glitter รู้สึกว่าเด็กๆจะหิวแล้วนะ มีอะไรให้กินมั่งเนี่ย งั้นปั่นผักก็แล้วกันน่ะแต่หายนะก็เกิดขึ้นอีกแล้ว ผักเลอะเต็มห้องครัวไปหมดเลยอ๋อสวยแล้ว คุณแม่กลับมาแล้วจ้า ปีเตอร์เกิดอะไรขึ้นกับห้องครัวของเรา
Hmm.
ฉันแค่ปั่นผักทำความสะอาดด้วยนะเดี๋ยวฉันไปป้อนข้าวลูกก่อนอ๋อได้เลยเพียงแป๊บเดียวห้องครัวก็กลับมาสวย เธอทำได้ดีมากเลย เราจะตัดพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ จากนั้นก็วางหลอดลงไปเลย แล้วก็ติดปุ่มกดจากนั้นก็ใส่หลอดพลาสติกใส นี่คือเครื่องอุ่นนมยังไงล่ะ ที่รักจ๋าโทษทีนะแต่ว่าฉันมีงานเยอะเลยยังไงก็อย่าลืมอุ่นนมให้ลูกด้วยนะโอเค โอ้ยตายสิพอคุณแม่ไม่อยู่แบบเนี้ยทุกอย่างก็ตาลปัตรหมดเลยตอนที่ปีเตอร์กำลังอุ่นนมอยู่เขาก็เผลอไปทำธุระแป๊บหนึ่งแต่แล้วนมก็เดือดเต็มห้องครัวอีกแล้วโอ้ยแบบเนี้ยต้องสั่งเครื่องอุ่นนมซะแล้วสิ ฮัลโหลขอเครื่องอุ่นนมที่หนึ่งครับ
Hello.
Thank you.
แล้วนมก็อุ่นพอดีเป๊ะเลย ทุกคนเนี่ยกินอิ่มสบายท้องแล้วล่ะ ที่รักจ๋าฉันป้อนนมแล้วนะ ว้าวดีจังเลย
Yay!
เธอเนี่ยเก่งจังนะ เอ๊ะดินเบาพวกนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอ ว้าวนี่คือวิทยุสื่อสารของเด็กนี่นะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องเฝ้าเด็กอยู่ตลอดเวลาแล้วล่ะ คุณพ่อคุณแม่กำลังดูเด็กๆเล่นอยู่ เอ้ารู้สึกจะมีคนขอความช่วยเหลือนะ ช่วยเราด้วยมังกร ปีเตอร์เราต้องไปช่วยเขานะแต่ว่าลูกๆของเราล่ะไม่เป็นไรที่รัก ใช้เจ้าวิทยุนี่ก็ได้นะ เห็นมาเราจะได้รู้ไงว่าลูกๆทำอะไรอยู่อันนี้ไว้ตรงนี้และอีกอันนึงก็พกไปด้วยนะ
Okay.
ไปเร็วเข้า มังกรเจ้าทำอะไรนะรู้หรือเปล่าคนอื่นก็เดือดร้อนนะมันนี่เลยมา เย้มังกรโดนจัดการแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วลูกๆของเราล่ะ อ๋อกำลังเล่นอยู่เลยทุกอย่างดีจังเลยนะเราทำได้แล้วปีเตอร์ขอเสียงปรบมือกับพ่อแม่ซุปเปอร์ฮีโร่
Yes.